Body, baby, show me.
ไอ้พวกนางโง่ทั้งหลาย ตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ 27 กันอีกเช่นเคยนะทุกคน
ก็บ้าแล้ว
โอ้เฮ้ยมึงดูดิทำไมเขาสร้างปราสาทได้ดีขนาดนี้ว่าเหมือนแบบ
ว้าว
เป็นไงอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดเพียงพี่สร้างเป็นสนามบินที่แบบรกร้างอ่ะม่อน
มันทั้งเกมที่ผมเคยเล่นเลยว่ะ
พี่ก็ไปจำมาจาก map นั้นแหละ
อ๋อ
เนี่ยพี่สร้างมาตั้งนานนะเว้ย
อ๋อ
เออซึ่งอันนี้มันอยู่ไกลจากบ้านเรามากทุกคนอาจจะไม่เห็นบ้านเราเนาะประมาณนั้นป้าวันนี้ผมได้สร้าง
ครับผม
map มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะพาพี่ม่อนพี่เฟรมแล้วก็แมงดามาเล่นซ่อนแอบกันนะทุกคนนะ
เย้ยสแนบว่ะ
เออไป
ก็ซ่อนแอบ
อะไรเอาตีกันด้วยเหรอ
ครั้งนี้นะครับเราจะให้เวลา30วิในการเหมือนเดิมนะครับ30วิในการอะไรนะนับ
หา
ในการแอบ
นับแอบเออเสร็จแล้วก็ให้4
เออ
นาทีในการหา
ว้าวคนละ 4
4 นาที
แล้ว
นาทีเลย
ในการหา
ใช่ แล้วคนที่หาคนที่ไปแอบอ่ะหลังจาก30วิอ่ะต้องอยู่นิ่งๆจนกว่าคนหาจะเจอถึงจะสามารถขยับตัวได้
เออ
อ๋อ มาเราจะสุ่มคนที่ได้เป็นคนแรกนะฮะแบม
พี่เข้ม
มึงรีบเกินไปละ
ใครอ่ะ ใครวะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
อ่าดี
ไอ้ใช่กู อะไรเนี่ยดูดีๆ
ครับพี่ อุปกรณ์
อ๋อ
เดี๋ยว
ทั้งหมดอยู่ข้างในนี้นะพี่นะว่า
ม่อน สิ่งที่มึงลืมคืออะไรรู้ไหม
คือ
มึงลืมปิดชื่อ
เออว่ะ
เออว่ะ ท่านแน่แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนขออนุญาตปิดชื่อก่อนนะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะไม่ต้องปิดก็ได้ไม่ต้องปิดก็ได้
เนี่ยมึงโง่อ่ะ โอ
โอ้
้
ไอสัตว์กูไม่ได้นอนมามึงรีบเอากูมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้นอน
แต่มึงไม่รู้จักหลับจากนอนทุกคนครับพี่ม่อนเขาดูดบ้องนะทุกคน เขาไม่หลับไม่นอนเลยเขาแบบนั่งเล่นเกมทั้งวัน
อื
โอ้โห
ม
ได้แล้วนั่นแหละ เอามาทุกคนนะ
เปียงเปียงเปียง
เชื่องไปเชื่อง
ไปอยู่กำลังว่ามัน
อันนี้คือคำสั่งปิดชื่อมันต้องปิดทีละคนเหรอ
ไม่มันต้องปิดมันปิดทั้งหมดได้แล้วมันใช้3คำสั่งไงผมเลยต้องก๊อปทีละอัน
อ๋อใช้สามคำสั่ง
อ๋อ
มา let's go
มา
เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
เอ้ยมึงไม่ต้องรีบแอบขนาดนั้นก็ได้
พี่เฟรมนับดิ
มาออกมาก่อนออกมาก่อน
เฮ้ยยังไม่สำรวจแมปเลย
โอเคโอเค
ไม่ต้องสำรวจโซโล่เลย
ไอ้ปิดตา30 วินะ
30วิเอาดิ นับดิมึงรออะไรอ่ะกูบอกให้
1
ไป
มึงนับ
2
ลุย
นับ
3 4
นับ
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
นับดิ นับ
เดี๋
17 18
เฮ้ย
ยวเบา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 
19 20 ตีกูอยู่นั่นแหละ
เบาเบาเบา
21 22 23 24 25 26 27
นับ เฮ้ยทำไมรีบจังวะเฮ้ยเกิน
28 29 30
เกิน
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
30 แล้วเว้ย เฮ้ยมึงช้าไอ้มอน
มันช้าพี่ ไอ้ว่ามันช้าพี่ว่ามันช้า
เออมันมัวตีอ่ะดูดิ อยู่ไหน
มันช้าพี่มันช้า
อยู่ไหน
โอ้ย4 นาทีนะครับจับเวลาได้
เสียที จะหาเจอไหมเนี่ย
เอ้ยแล้วก็ห้ามที่แบบเอาหัวมุดไปจนหมดลำตัวหมดทั้งหัวนะที่แบบแอบแบบแอบเนียนในบล็อกอ่ะ
โอ้ห้ามนั่งเหรอ ห้ามนั่งห้ามนอน
ไม่ คือนั่งนอนได้แต่แบบห้ามเอาหัวมุดแบบ
เอ้ย
เข้าใจป่ะ
มีใครขี้อยู่ไหมเนี่ย
หัวมุดอะไรวะ
แบบเหมือนพี่นอนได้ป่ะแล้วพี่เอาหัวมุดเข้าไปในบล็อกจนมันไม่เห็นตัวอย่างนั้นอ่ะ
เออ
อ๋อ โอเคโอเค
แบบจนไม่เห็นหัวไม่เห็นว่าแบบมันมีร่องรอยของคนอะไรอย่างเงี้ย
มี
อ๋อ
ได้
คนไหมนอ
โอเคได้
ม่อนไปไหนของมันแล้ววะ
เอ้ยเอ้ยพี่ไปไกลไปเปล่าพี่เฟรมไอ้มอนอยู่ชั้นสอง
เออ
เอ้ยใช่เออ
ใช่เหรอ
ไม่รู้กูเดา
โอ้มึงก็เดาไกลเกิน ไปละ
ไอ้มอนอาจจะอยู่ชั้นสองก็ได้พี่
ใช่เหรอพี่
มันต้องมีคนอยู่แถวนี้แหละ
เออใช่มันจะมีคนอยู่แถวพี่ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลัง
เอ้ยไอ้จุ๊บปะเอ้ยไม่เจอไม่เจอ
คือกฎของเรานะครับผมเราห้ามเขาเรียกว่าอะไรวะ
ฮะ
ห้ามขยับจากที่เดิมแต่ว่าอยู่บริเวณนั้นได้นะแบบว่าเดินหลบๆแถวๆนั้นแต่ไม่ใช่ว่าเดินรอบบล็อกอะ
ห้ามเดิน โอ้
เออไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ได้อย่างนั้นถือว่าผิดกติกานะ
เอ้ยแมงดาทำแน่ๆเลยมันหัวเราะอย่างเงี้ย
<laughs>
เฮ้ยมึงเฮ้ยเฮ้ยแมงดาขี้โกงทุกคน
แมงดามึงทำอะไรเดี๋ยวแมงดา
มึงแน่ๆเลยแมงดา
เฮ้ยมันขี้โกงเนี่ยเดี๋ยว
เออพี่แวบ
อะไร
ทำไมกูไม่เห็นเบาะแสสักคนเลยวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย พี่มึงทำให้กูเกือบโดนฆ่านะพี่นะ
เฮ้ย
มึงอยู่ไหนกัน
เดี๋ยวกูรอดมาได้โอ
มันอยู่ชั้นส้องป่ะพี่เฟรมมันอยู่ชั้นสอง
ย
เฮ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่เนี่ยอยู่ชั้นสองแล้วเนี่ยมันอยู่ไหน
ป่ะพี่ เฮ้ยพี่
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ฝั่งนึงพี่ฝั่งตรงข้าม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เพราะมันอยู่ฝั่งของตรงข้ามของตึกพี่เฟรม
อะไรวะเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
พี่เฟรมมันอยู่ฝั่งตรงข้ามของตึกพี่
เฮ้ยคุณอย่าบอกดิครับคุณเวฟใช่เหรอครับ
เฟรม บ้าพวกมึงไม่เห็นกูไงพวกมึงโง่ไง
เฮ้ยแมงดาแมงดาแมงดาอีกชั้นใดชั้นสองเหมือนกันเปล่า
เฮ้ยเหมือนกันเปล่าวะอยู่ชั้นสองหมดเลยเหรอ
พี่เฟรมมันอยู่ฝั่งตรงข้ามของตึกพี่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นพี่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
แมงดาแมงดาทำไมแมงดาต้องแอบอยู่แถวแถวห้องรูปฟานหรือเปล่าแมงดา
เดี๋ยววะเดี๋ยววะเดี๋ยววะ
เออฝั่งตรงข้ามเลยพี่ฝั่งตรงข้ามเลย
เอ้ย
ฝั่งนู้นนะ
อย่ามโนทำ
เออฝั่งนู้นเลยพี่ฝั่งนู้นเลย
แมง แมงดาอยู่ชั้นอะไรชั้นสองเปล่าแมงดา
ฉันรักเธอ
มันอยู่ชั้นสองพี่มันอยู่ชั้นสองเออแถวๆนั้นแหละพี่แถวๆนั้นแหละ
อยู่สองอยู่สองไอ้พวกชั้นสองทั้งหลายเนี่ย ตายมึง
เออ เฮ้ยห้ามออกไปแอบนอกอาคารนะ
ได้ครับเอ้
มันอยู่
เพราะว่า
ยมันแอบได้มันมีเครื่องบินอยู่อันนึงอ่ะผมสร้างเครื่องบินให้อันเล็กๆอันเดียวเพราะว่าที่เหลือผมใส่บาเรลหมดเลย
ไหนวะ
อ๋อไม่เออแค่นี้มันก็ใหญ่พอแล้วเว้ย
เออว่ะ
เออแค่นี้มันก็ใหญ่พอแล้วเอาแค่ว่าในตึก
เฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้วเหรอ
ไอ้แมงดาแมงดา
เอ้ย
เออเจอแมงดาว่ะ
กูยิงไม่โดนแมงดา ไอ้แมงดาตายไอ้แมงดาไม่ตาย
ไอ้เหี้ยคนโง่เลย
เฮ้ย
พี่เอาดาบตี
ควาย
แมงดู
ดิดาบตีพี่เฟรม
ถ้าดูยิงแมงดาไม่ตายอ่ะ
ถ้าดูมันไม่ได้ยิงทีเดียวตาย
โอ
โอ้้
โอ
ใครเป็น้เจ้าของทำธนูวะเนี่ย
เออ ผมก็เสนอไปแล้ว ไปไหนแล้ววะ
โอ้คุณพี่เฟรมมันกำลังไปตรงทางเชื่อมอีกตึกหนึ่งพี่
พี่เฟรม
ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวถ้าดูดิเดี๋ยวถ้าดูดิ
มันอยู่ตรงที่ว่าเป็นทางเชื่อมไปอีกฝั่งนึงอะตรงข้ามอะ
โยแย่ว่ะกูสายยิงโดนตั้ง 4-5 นัด
ตรงข้ามพี่ตึกตรงข้ามตึกตรงข้ามไม่ใช่ตึกนี้ตรงข้ามเลย
ครับเดี๋ยววะ
ตรงข้ามตรงที่เดิมที่พี่ไปหาพี่
ทำไมไอ้เหี้ยนี่มันรู้ทุกอย่างเลยวะ
ไม่ใช่ตรงนั้นพี่ตรงข้ามดิควาย ตรงข้าม
ว่ามึงแน่ๆมึงต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
ตรงข้ามพี่เฟรม
ทำไมมันรู้ทุกอย่างเลยวะพี่เฟรมพี่แปลกใจว่า
พี่เฟรมตึกตรงข้ามพี่ไปเอามาดี
เออ มันอยู่ไหนแล้ว
เฮ้ยอย่าโกงดิ เฮ้ยไอ้นี่มันเห็นทุกอย่างได้เลยวะ
เฮ้ยแม่งได้แอบหลังเสาแม่งได้แอบหลังเสาเหรอแอบหลังเสาทำไมแม่งดา
ไปพี่ตรงนั้นแหละพี่เฟรมตรงไปเลยมันไปทางนั้นแหละพี่อยู่ชั้นบน
หลังเสาพี่หลังเสาพี่หลังเสาหลังเสา
เสาไหนวะ
อยู่ตรงนั้นเลยพี่ มึงหากูไม่เจอหรอกพวกกู
หลังเสาพี่ หลังเสาพี่หลังเสา
ไอ้เหี้ยเวลาหมด
โอเคโอเค
ไม่เล่าหมดแล้วเหรอ
พี่เฟรมผมเพิ่มให้1
เออ
นาทีได้กันไหม5 นาทีนะพี่นะ
เค
เดี๋ยว
มา
พี่เฟรม
อย่าน่าเกลียด
หลังเสาตรงที่พี่โดดข้ามไปเมื่อกี้พี่หลังเสาตรงที่พี่โดดข้ามไปเมื่อกี้
หลังเสาพี่
หลังเสาไหนวะ
หลังเสามึงก็ดูหลังเสาดิอ้าว
ไหน
มึงลงไปทำไมมันอยู่ชั้นบน
49 วิ 49 วิ
โคตรเหี้ยเลยสัส
เร็วๆพี่เร็วๆเวลาจะหมดแล้ว
โอ้คนน่าเกลียดเลย ผู้กองครับผมเป็นรถฮะ
ไอ้กูสายยิงโดน
เฮ้ยแมงดาเปลี่ยนที่เหรอแมงดาเปลี่ยนที่เหรอยังไม่เปลี่ยนดีกว่า
เฮ้ยแม่งได้นี่มันอยู่ตรงเสา
เอออะไรครับอะไรครับ
เสาเนี่ย เฮ้ยพี่เฟรมเข้าไปเลยพี่เฟรมเข้าไปเลยซ้ายพี่ซ้ายอยู่ตรงนั้นหลังเสาแถวนั้นพี่ข้างบนแหละตรงโดดไป
หลังเสา
ถามดีพี่อ่ะตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะพี่ตรงนั้นอ่ะเอ้ยพี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันล่วงไปชั้นล่างแล้วพี่มันล่วงไปชั้นล่างแล้ว
เฮ้ยมึงตายแน่มึงตายแน่
19 18 17 16 15เฮ้
เอ้ ย
ย
เป็นคนน่าเกลียดเลย
น่าเกลียดอะไรน่าเกลียด มึงหากูไม่เจอละเอ้ยหมดเวลายังครับหมดเวลายัง
ไอ้เหี้ยมันต้องมันอยู่ไหนวะแมงดามึงวะ
6 5 4 3 2 1หมดเวลา
เฮ้ย
พี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
มึงอยู่ไหน
มึงลองหันหลังมาดูพี่หันหลังหันหลังหันหลัง
เออ
หันหลังแล้วสังเกตดีๆพี่สังเกตดีๆตรงมาพี่ตรงมาตรงมานิดนึงพี่ตรงมาตรงมา ไม่ตรงมาตรงมาอยู่ขวามือพี่อยู่ขวามือขวามือขวามือพี่หน่อย
ไหน
ขวามือพี่ขวามือขวามือขวามือพี่ขวามือเดี๋ยวพวกมึงยังหากูไม่เจอพวกหากูเอ้ยมึงไปไหนกันเนี่ยไปไหน
ไหนวะ
ไหนวะ
มึงไปไหนกันเนี่ย มึงไปไหนกันล่ะ
ไหนวะแมงดา
มึงเห็นปะมึงเห็นปะ
ไอ้เหี้ยมึงโง่เลยวะ
แมงดามึงดูที่แมงดามึงดูที่อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงนี้ กูอยู่ตรงนี้
ไหนวะแมงดามึงอยู่ไหนเนี่ย
ตรงไหน
พี่เฟรมข้างล่างพี่ข้างล่างมึงมองมาข้างล่างพี่มองมาข้างล่างเออ
เออ ไหนอะ
โอ้โห
ไหนอะ
ไอ้เฮียมึงนอนน่ะมึงดูดิใครเขาจะเห็นวะ
นอนอะไรมึงดูหัวกูดิเนี่ยกูกดชิปอ่ะมันกดชิป
โอ้
เนี่ย
ดูพี่ใครมันจะเห็นว่าขนาดนี
เออ
กูอยู่ตรงเนี้ยกูโผล่หัวให้ดูอยู่กูไม่ได้ก้มหัวนะเว้ยกู
้ เอ้ย
โอ
โผล่หัวให้ดู
ท่านแน่โผล่หัวด้วยว่ะ
้
เออกูโผล่หัว
ผมรู้ละพี่ไม่
อันเนี้ยกูกดชิปไม่ได้นอนกูกด
เออฮะ
หัว
ชิปนี่แหละ
หัวแม่งเนียนกับน้ำมึงดูดิ
เป็นคนแย่เลย
เอ้ยของผมเว้ยของผมแม่งโง่มากเลยเว้ยแอบอยู่ข้างบนอ่ะแล้วพี่เฟรมเดินมาตรวจพี่เฟรมแม่งเดินเข้ามาในห้องผมแล้วเว้ยแล้วพี่เฟรมก็ไม่ได้มองมาทางผมพี่เฟรมแม่งเดินมองไปแล้วก็เดิน
ใช่เออ
อ่ะ
หนีไปเลย
ไม่นะมึงไปเป็นอะไรมึงนะโอ้มึง
โคตรเวรเลย
โอ้
กากกับแมงดา
แบบ เวลาเบิดแล้วแม่งเสียงเพิ่มอีก
ไม่มันธนูมันบั๊กไงจริงๆกูยิงธนูมึงตายแล้ว
<laughs> เออดูบักดูบัก
เออมัน
เออ
เออ
ตายตั้งนานแล้ว
เจ้ายิงฉากเงียบเจ้ายิง
เออ
อ่ะห้ามออกไปนอกอาคารนะให้อยู่เฉพาะในอาคารนะ
ฉากเงียบ
โอเคโอเค
ได้
มาเฮ้ยมึงห้ามแอบดูนะมึงต้องนับ1
เดี๋ยวหายังยากเลย เอ๊ะแมงดามึงจะเข้าใจความรู้สึกกู
2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้โหไม่เจ็บ
เฮ้ย เฮ้ยพวกคุณอ่ะเริ่มยังเนี่ย
เร็ว นับเร็วนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มึงใจเย็นดิ
เฮ้ยเกิน เดี๋ยวคอยนับถึง30ไอ้เหี้ยมึง
30
โกงไปแล้ว แล้วไม่
นับไปนับไปนับไป
เอาขำไม่ได้ขำไอ้สัสขำเลยเนี่ย
ค้างค้างค้าง
นับไปนะ
หนึ่ง สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ11 12
กูต่อยแมงดายับเลย
13 15 16 17 18
โอ้แค่ฝังหุ่นมาแล้ว
เออ
แค่ฝังหุ่นมาแล้วพี่แฟม
21 2 3
มึงว่ามึงโดนคนแรกก็แน่
5 26 27 28
เดี๋ยวมาเดี๋ยวปอน
30
ขอเวลาแป๊บขอเวลาแป๊บแป๊บนึงนะขออนุญาต โอเคพอละ เดี๋ยวขออีก10
โอ้ย
วิขออีก10 วิพี่ได้ที่แอบแล้วเมื่อกี้มันบั๊กอ่ะมันมีของบั๊ก
หนึ่ง
นับเลย
สองสามสี่ห้า
เฮ้ยมึงจะเนอร์ทำไม
หก เจ็ดแปดเก้าสิบผมเป็นคนสุพรรณ
โอ้
เออสุภาพ
นะปอน5 นาทีนะปอน
10 นาทีเมื่อกี้โดนโกง
เฮ้ย
เอ้ยอะไรครับไม่มีใครโกง
<laughs> ตกไปไม่โกง
เธอใช่เปล่าใช่เปล่า
เออตัวไปไม่ตื้อ
ผมจะนั่งโง่ๆอยู่อย่างนี้นะทุกคนเรามาดูว่าเขาจะเจอผมหรือเปล่า
ไหนนั่งอยู่ไหนนั่งอยู่ไหนครับ
ผมไม่บอกหรอกเฮ้ยบอลอยู่ชั้นสองบอล ไอ้บอลอยู่ชั้นสองตรงกระจก
เออ
ตรงกระจกบริเวณกระจกเลย
เฮ้ยมันอยู่ชั้นสองกันแหละ
เออมึงตรงไปมึงตรงไปมึงตรงไปเลยมึงตรงไปเลยมึงผ่านห้องเขียวๆฝั่งซ้ายไปก่อนมึงตรงไปเลยมึงเห็นมันอยู่ตรงกระจกข้างหน้าเห็นว่ามันปีนอยู่เห็นปะ
เหมือนมันเห็นทุกอย่างเลย
เห็นปะ
เอ้ยพี่แฟม
ปีนอยู่ปีนอยู่
เออ
เออตรงนั้นแหละ
พี่คอยดู ถ้ามันเล่นผมกูลากไปหามันอ่ะกูเอาดิ
ไม่ได้ มันอยู่มึงอยู่แถวนั้นแหละไม่ได้
กูบอกเลยกูลากอ่ะ
เออมันอยู่ได้เห็นไหมว่ามันวิ่งวิ่งแล้วไม่ได้เฮ้ย
เอ้ย
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
อะไรไอ้แมงดาไม่เจอมึงเลยเฮ้ยมึงวิ่งได้ไงอ่ะ
กูลากอ่ะกูมันเจอแล้วว่ะที่หมายทำไงล่ะกูลากอ่ะกูลากอ่ะกูลากกูบอกแล้วกูลากอ่ะกูลากอ่ะกูลาก เฮ้ยอยู่นี่
เฮ้ยมึงทำอะไรกันน่ะ ตายไหมเอ้ยมันตาย เฮ้ยโคตรสงคราม
ไอ้โง่ไอ้บอลมึงมันโง่
เฮ้ยเว็บพ้นแล้วเว็บพ้นแล้วมันตามไม่ทัน
อยู่ไหนกัน
เดี๋ยวเลย
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเรา
ยอมมอบตัว
เฮ้ยมันเดินกลับว่ะมันเดินกลับว่ะ
ไอพี่แฟม
อะไรอะไรอะไร
แฟม
เฮ้ย
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
พี่แอบตรงไหนอะพี่
เอ้ยนี่ไงตรงนี้แหละ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้แหละ ไปแล้วไปแล้ว แมงดามึงมองไม่เห็นจริงดิแมงดาตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวปรับแสงก่อน
ไม่มีมันปั่นมึงมึงเชื่อกูดิมันปั่นมึง
ปรับเสียงก็มา
เหี้ยปั่นจนละเอียดแล้ว
มันปั่นมึงมันปั่นมึงไม่มีไม่มี
เอ้ยแล้วมึงเดินเลยมันทำไมเดี๋ยวแมงดา
ไม่มีไม่มีไม่มีเชื่อกูดิมันไม่มี ไม่มี
เดิน
ไม่มี
สำรวจ
เออไปทางนั้นแหละไปทางนั้นแหละกลับไปทางเดิมไปมึงอะ
<laughs>
สำรวจสำรวจ
ใจขาดตายเฮ้ยเวลาหมดแล้วมั้งเวลาเนี่ย
เหลือ2 นาที 32 วินะครับ
10 นาที
พี่เฟรมเดี๋ยวครึ่งวิพี่อยากแบบพี่อยากตื่นเต้นว่ะท้าทายว่ะ
ทำไงวะทำไงวะ
เดี๋ยวผมจะทำให้พี่เรืองแสงอ่ะ
ไม่ใช่กูเรืองแสงทำไมนะกูตาย
เดี๋ยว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 อะไรของมึงเนี่ย
มึงใจเย็น
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนจะคุยกันไว้นี่หว่า
เฮ้ยแมงดามาหากูแล้ว
ขอคำใบ้ครับ
ชั้นหนึ่ง
ขอคำใบ้เหรออยู่ทางขึ้นครับทางขึ้นบันได
ไอ้เฟรม
อะไร
มอบตัวซะเถอะ
เออมึงมอบตัวแต่พี่เฟรม
ไอ้เนี่ย
ปอน
ปีใหม่แล้วทำ
กูก็อยู่
มึงเตรียม
ตัวดีซะบ้าง
ชั้นหนึ่งเนี่ย
ปอน
เออ
เหยียบหัวไปสองรอบ มึงยางเหยียบหัวกูอะแล้วโตมึงอ่ะกูนั่งอยู่ซื่อโตมึงยางมาเบียดกูเลย
เอ้ยมึงเลวมึงทำอะไรเนี่ยมึงนอนใช่ไหม
ลองหัวตา
มึงเมบเหรอ
เนี่ย ทำไมไม่ไปหาพี่เฟรมก่อนนะพี่เฟรมอยู่ชั้นหนึ่งนะเว้ยชั้นหนึ่งใกล้ๆนิดเดียวเอง
เออเดี๋ยวพี่หายง่ายๆเนี่ย
เอาเนื้อเจ้าตัว
เออ
เฮ้ย
ตอนไหนจะเจอเนี่ยตอนไหนจะเจอไอ้ม่อนมึงอ่ะโดมึงลากไงมึงกระจอกม่อนโด
เดี๋ยวไอ้เว็บมันโผล่แล้วเนี่ยเว็บมันโผล่แล้วเนี่ย
โอ้ม่อนมึงกระจอกวะม่อน หัวกูเนียนไม่เห็นหรอก
1 นาที 25วิ
สีน้ำเงินสีฟ้าหัวกูเนียนเลยน้ำหน้ามึงไม่เจอกูหรอกกระโถเฮ้ยปอนปอนปอนกูเจอแล้วข้างหลังข้างหลังมันจะอยู่ในร้านค้าสั้นแรกข้างหลังที่มึงลงมาเมื่อไหร่ฮัน
อ่า
อะไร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 
ที่มันจะมีกรอบรูปเลี้ยงข้างหน้าหลายๆเออมันจะมีกองสีผู้ข้างในฮะละปอน
ไม่เบ
เออข้างในนั่นแหละ
ไม่เบไม่เบไม่เบ
โอ้ย ปอนกูรอดาบดิมึงยิงโดนได้ไง
ไอ้สัตว์ไอ้เลวกูจะไปหามึงกูจะไปหามึงกูจะไปหามึง มึงต้องตายไปกับกู ไอ้ยูเว็บ
เอ้า
ไอ้ ไอ้จิ๊กกักปะ
ไม่ 40วิไม่40 วิ
ไอ้มึงไม่เห็นบอกเมียเจ๊
เดี๋ยว เอาอยู่ไหนวะ
30วิ29 28 27
ก็เร็วเลย
ขอต่อชั่วโมงครับ15 บาท
23 22 21ไม่เจอจริงดิ
ขาไม่เจอจริงดิ
ยังไม่เจออีกเหรอ15
เดี๋ยววะ
14
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
ยังไม่เจออีกเหรอ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยบอลบอลอะไร
สอง บอลหมดเวลา
เกือบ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 
เนี่ย เฉลยขอเฉลยดิเฉลย
ปอนมึงดูที่คุณเรืองแสงนะปอนมึงดูที่คุณเรืองแสงนะหมดเวลาแล้วดู ปอนมองรอบๆมีอะไรเรืองแสงไหม
เดี๋ยววะ
ไม่เห็นได้ไงวะ
พี่ยงไหนวะ พี่ยงไหนวะ เนี่ย
นี่ไงมันก็แอบบอกบันไดซื้อดิละ
กูอยู่เนี่ยแล้วมึงก็ยางขามหัวกูไป
เฮ้ยโคตรเลวเลยอย่าตามกูซิ
ไม่พี่เฟรมถ้ามึงไม่โดดไม่เห็นนั่นแหละ
ไม่กูจะบอกไงบอกตำแหน่งไง
เออดูดิ
กูเห็นกระโดดติ้วขึ้นไอ้อะกูอ้อยกูเห็นแล้ว
เอาชุดเก่าได้ปอนชุดเก่าชุดเก่า
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
เออ
ไอ้มอนเป็นพี่ไอ้มอนเป็น
เฮ้ยไอ้มอนเป็นโอ้ยมอนหาใครไม่เจอหรอกไอ้มอนอะตาบอด
ไอ้หน้าพวกมึงหาไม่เจออะไรคนเนี้ย
เอ อเอาดิเอาดิเอาดิ5 นาทีนะเอานะ30
หนึ่งอ่ะนับดินับดิ
30 29 28 27 26 25
ไอ้ยังแมงดาไม่ขันมามองด้วยไอ้เหี้ย
24 3 22 21 20 19 18 17 16 15 14
ไอ้บ้าทำคุยไกล
3 2
โอ้ยกูโดดไม่ได้
1 10 9 8
มึงใจเย็นดิมอน
7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาพี่รู้จัก aimbot เปล่า
อะไรคืออิมบอทวะ
คืออะไรวะ
aimbot อะ aimbot อะลากขาผู้เล่นเนี่ย
คี
โอ้โห ระดับผมนะครับน้อนๆพี่ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เอ้ ย
ปอนไม่ใช่ปอนมึงใครเนี่ยเป็นไอ้ใครวะม่อน
ว่า
มึงสังเกตเสาสีน้ำเงินอ่ะ
เออ
ฐานเสาสีน้ำเงินอ่ะม่อน
เออ
มันอาจจะอยู่ข้างหลังเสาสีน้ำเงินก็ได้ม่อน
เออ ชั้นสองอ่ะชั้นสองอ่ะ
เฮ้ยได้ผม
ชั้นหนึ่งม่อน
ชั้นสองด้วยเหรอ
อ่ะสมมติชั้นหนึ่งหรือชั้นสองสรุป
ชั้นหนึ่งม่อน ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งม่อน
เออชั้นหนึ่งชั้นสอง
ชั้นหนึ่งม่อนชั้นหนึ่ง
ได้ได้เดี๋ยวผมวิ่งก่อนผมขอวิ่งรอบวิ่งดูก่อน
ดูไป
เฮ้ยเฮ้ยไอคนนั้นมึงอย่าเปลี่ยนที่ดิเฮ้ยมึงเปลี่ยนที่ได้ไงอ่ะ
เอ้
เฮ้ยที่เห
เฮ้ยผิด
ยมึงเปลี่ยนที่ใหม่
รอ
กติกาผิดกติกาเนี่ยอยู่บริเวณนั้นอยู่บริเวณนั้นอย่าเปลี่ยนดิ
วะ
ผมเป็นคนที่
อย่าเปลี่ยนไออยู่แค่บริเวณนั้นก็พอ
ผมเป็นคนทุกที่
เอ๊ะกูรู้มึงคนทุกที่นั่นแหละ
เดี๋ยวเขารู้จักกันมา
เอ๊ะ
8 ปีเลยนะ
พวกมึงอะพวกมึงมันโง่ไอ้พวกมึงไม่สามารถทำอะไรกูได้หรอกมึงเชื่อกูสิ
ทับคิว
ทำคิวดิ
มึงน่ารัก
ว่ามึงทำเรื่องแสงดิ
ไป
<chuckles> ไอ้นั่นเรืองแสงด้วยไหม
อะไรวะ
เดี๋ยววะพี่เฟรมอยู่ชั้นอะไรพี่
เฮ้ยชั้นหนึ่ง ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
ม่อนอยู่ไหนเนี่ยแบบไม่เจอมึงเลยม่อน
มันอ่ะ
ไอ้
เอ้
แมงดาแตก
ยม่อน
แมงดาแตกแล้ว
วิ่งอยู่เห็นอะไรสีดำๆแอบหลังเสาวะ
เอ้ยคุณเงียบไปอ่ะคุณแสดงว่าอยู่แถวนั้นดิ
เจอกูแล้ว กูไหนกูแล้ว กูไหนกูแล้ว
รู้จัก aimbot เปล่า aimbot อะ
มึงตาย
เฮ้ยหายไปไหนวะ
เอ้ยนี่เราเลี่ยมว่ะเอ้ย
ไอ้เหี้ยบอลเลย
เฮ้ย
มันเหลือกูเฉยเลย
ตอนแรกผมไม่เห็นด้วยอยู่ดีเห็นไอ้เหี้ยใครแม่งวิ่งตัดหน้ากูวะ
มึงหยามขนาดได้เหรอวะ
เออแล้วตัวสุดท้ายแล้วอะ
ไอ้มึงแบบปอนมึงแบบมึงตายไปแล้วมึงควรเงียบๆอีกโอ้มึงเดินมาหากูอ่ะ
นะ
โอ้โหขี้โกงอ่ะมึงอ่ะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นกูเปล่าเห็นกูเปล่าเห็นกูเปล่า
เฮ้ยอย่าตรวจอย่าตรวจ ผมยังตามมัน
เดี๋ยวนะกูหาพี่เฟรม
ไอ้พวกมึงเกมบทสามดิ
2 นาที
มึงมาหาอย่างงี้มันก็เจอกูดิ
เกมหมด เกมหมดสามเกมหมดสามเกมหมดสาม
2 นาที40วิทุกคน2นาที40วิพี่เฟรมพี่เฟรม
เกมหมด
อะไร
ว่าห้องน้ำหญิงแน่ๆพี่เฟรมเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่ใช่คนแบบนั้น
<laughs> ตัวฉกาจห้องน้ำหญิง ไอ้เหี้ยนี่ไว้ใจไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เฟรมกูเห็นมาฝั่งนี้เหรอ เฮ้ยไม่อ่ะพี่เฟรมกูรู้แล้วพี่เฟรมอยู่ไหน
พี่ใบไหมพี่มีใบไหมพี่มีใบไหมพี่แบบ
เออเดี๋ยวนะตอนแรกกูเห็นมันปีนเถาวัลย์อยู่อ่ะ
เออ
พี่
แล้วมัน
มันปีนไม่ได้
เฟรมใบดิ
ได้
ถาวันอะ
เออมันขึ้นไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ
เฟรมไปดิพี่
เฮ้ยใบเบ้ยอะไร
โธ
คนอ่อนแอ่ มึงอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยทำไมมึงอยู่ที่ง่ายอย่างวะพี่เฟรม
เนี่ย
กูไม่มีที่แอบ กูจะเข้าอันด้านข้างเลยแหละมันเข้าไม่ได้
เอ้ยวี พี่เฟรมอยากให้มันฟันมึงมาได้ป่ะพี่
ทำไมวะ
เดี๋ยวมึงเข้าไปในไอ้ขาวๆเนี่ยมันไม่สามารถตีมึงได้พี่
เดี๋ยวมันก็เข่าเดี๋ยววะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะทำไมผมหาไม่เจอเลยอะ
เอ้ยมึงมันโง่ไอ้มอน มึงมันโง่โอ้หา
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยเราหาไม่ทั่วถึงอะมอนเราหาไม่ทั่วถึงอะ
เฮ้ยมอนไปหาตรงเดิมทำไมอะมอน
เออมอนไม่หาตรงเดินไหมมอนไม่มีไม่มีมอนมันบ้า
ก็คือพี่ไม่อยู่ที่เดิมหรอกมอน
อืม พี่อยู่ชั้นอะไรดีกว่าพี่อยู่ชั้นอะไรดีกว่า
เจอเอ้ยบอกก็โง่เนี่ย
เอ้ยเขาไม่บอกหรอกมันบอกทำไม
เออเหลือคนเดียวนะครับเหลือคนเดียวนะครับ
เออ
เออ
ไปให้ชั้นสองไป ขำ
โอ้โหไม่ขนาดนี้เลยเหรอ
เอ๊ะชั้นสองว่ะ
ๆเออ มึงมาทำเหี้ยตัวนี้
<laughs> พูดทำเหี้ยเหรอนี่คืออะไร
อะไรอะไรกูกองก้นอยู่ไอ้ม่อน
แหม
เออไปทำอะไรกันฝั่งนู้นครับไปทำอะไรกันฝั่งนู้นครับ
นี่เป็นทหารจิ๋ว เฮ้ยเอาธนูให้กูจะเป็นทหารจิ๋วยิงหัวมึงไอ้ม่อน
เฮ้ย
ม่อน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 
ว่าพี่
เห็นต้นไผ่ปะ มันเขียวอะหัวเขามึงอย่าลืมดิตัวเขาสีเขียวเขาต้องเป็นอย่างกับต้นไผ่
เออ
เออว่ะ
เออมึงหาอะไรก็ได้ที่มันเขียวๆอะ
ไม่แต่ข้างในนี้ที่แน่มันเขากระโดดปีนขึ้นไปไม่ได้เว้ย
ทำไมวะ
ทำไมอะ
ดูดิมันปีนได้ที่ไหนล่ะเนี่ย
เอาเหรอเออว่ะ ไม่รู้อะ เฮ้ยมึงลองหาอะไรที่มันเขียวๆม่อนเอาตรงไหนที่มันเขียวๆอะมันอาจจะเนียนอยู่ก็ได้ไอ้ม่อน
เออ เขียวๆว่าฝั่งนู้นอ่ะ
ชาเขียว
เออใช่มึงโอ้มึงสมองมึงไม่มีอ่ะม่อน
เขียวเขียวเขียว เชี่ย22 วิ22 วิ21
เออ
8 7โอ้ยตก
โอ้ยมันไปนู่นแล้วว่ะ
2
ไอ้เหี้ย
มึงไม่หาเดี๋ยวหรือว่าแถวเนี้ยเนี่ย
9 8 7 6
อ่ะ
5 4
มาแล้วมัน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 มาแล้ว
แม่งเขียว 3 หมด หมดเวลา
ม่อนม่อนม่อน
โอ้ยเหี้ย
เออ ไอ้มึงแอบเลยเนี่ย
เหี้ยคนโง่เลยควายคนโง่เลย
เนี่ยกูมายืนอยู่นี่เว้ยแล้วกูโดดโดดโดดกูเข้าไม่ได้เหี้ยกูเลยแอบตรงนั้น
โอ
เหี้ย้
คนโง่เลย
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
ต่อไป ต่อไปตาใครอ่ะ
เฮ้ยหมดเวลาแล้วหมดเกมแล้วจบเกม
เฮ้ย
หมดเกมอะไรหมดเกมอะไร
เหลือมึงเหลือมึง
ไอ้แม่ตาเป็นไม่ใช่กูจบคลิป โอ้โห
ไม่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 
จบคลิปดิมึงจะอะไรวะ
เฮ้ยมึงกลัวหาไม่เจอเหรอวะ
จบเหี้ย เออ
ไม่ได้เป็นคนเป็นแมงดาเป็น
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับเอาของเลยครับ
เอาเดี๋ยวเราขอทับคิวเลยก่อนนะเอ้ยแมงดามึงเตรียมอุปกรณ์เลย เดี๋ยวก็เต้เป็นไงน้องเตรียม
แต่ แต่ทำไม อันนี้มันขึ้นไม่ได้วะ
อ๋อแมงดาเป็นเหรอสรุป ใช่แมงดาเป็นเหรอ
เออแมงดาเป็นกูก็บอกแมงดาเป็นไอเวน
ไม่ ผมแพ้
เอ้าคุณไม่เคยเป็นน่ะ
ก็กูไม่เคยเป็นอ่ะก็ทำไมอ่ะกูเก่งอ่ะ
เออ ผัดกันเป็นผัดกันเป็น
เออ
อะไรเฮ้ยทุกคนดูดิครับคือผมแอบเก่งเกินไปจนผมเก่งพวกเขามาบังคับให้ผมเป็นอ่ะ
เออ
ผมต้องการประชาธิปไตยอ่ะทุกคน
ไม่ คือผมขี้โกงเก่งเกินไป
ดูดิทุกคน
พี่แบงค์
ทำไมพวกคุณทำแบบนี้
เล่นแม่งเลยไหมพี่ ลุมดิพี่ต่อยมันดิพี่ต่อยมันลง
ลุมฆ่าแม่งดิ
ต่อยมันไอ้ก้า
คุณบอกว่าคุณรักประชาธิปไตยแต่ทำไมพวกคุณทำอย่างนี้อ่ะผมไม่เคยแพ้เลยอ่ะพวกคุณโด
พุทโธ
ดูดิ
อันตราย
ดูดิก็ยิงมาเลยโอ
อันตราย
เฮ้ยมึงนับไปเร็ว
เคทุกคนขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมกูไปแล้วไม่เล่นแล้ว
ไอ้มันก็
ขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่คลิปหน้าที่นี่สวัสดีครับไปแล้วครับผม